อามชุติมาโดยแซะแรงใบหน้าเปลี่ยนไปดูมีอายุ เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมายอมรับตรงๆว่าสวยขึ้นเพราะมีดหมอ และเปิดหมดเปลือกว่าทำอะไรมาบ้างสำหรับ นักร้องลูกทุ่งสาว อามชุติมาโสดาภักดิ์โดยเธอเคยเปิดเผยว่าทำจมูกสามครั้ง ในครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนจะแก้จมูกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขณะกลับต่างจังหวัด โดยถูกลูกวอลเลย์บอลกระแทกอัดเข้าหน้า ทำให้แกนซิลิโคนจมูกเอียงไปข้างหนึ่ง แต่โชคดีที่จมูกไม่ทะลุ จึงต้องไปแก้และถือโอกาสปรับรูปทรงใหม่ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เธอก็ได้ศัลยกรรมแก้จมูกใหม่อีกครั้งเพื่อทำให้ทรงจมูกสวยขึ้น ทำตาหนึ่งครั้งเดิมทีอามชุติมามีตาสองชั้น แต่หลบในจึงทำศัลยกรรมเพื่อให้ชั้นตาชัดเจนขึ้น เสริมหน้าออ่างกอไก่ สามศูนย์ศูนย์ ซี ซี สืบเนื่องจากการแก้จมูกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เธอเลยถือโอกาสอัพไซส์หน้าอก เพราะเป็นช่วงที่มีงานเยอะขึ้นไม่อยากจะลำบากกับการแต่งตัวและต้องยัดทิชชู่หรือฟองน้ำ จึงตัดสินใจทำหน้าอกพร้อมกับการแก้จมูก ล่าสุดอามชุติมาได้ปล่อยคลิปเพลงที่เธอร้อง cover เพลง บักคนซั่วของทิดแอมลงใน เฟซบุ๊ก ซึ่งมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย แต่ส่วนใหญ่ไม่พูดถึงเพลงที่เธอร้อง แต่จะทักท้วงใบหน้าของเธอที่ดูต่างจากเดิม